ฮาคุตระหนักว่าเขาไม่สามารถอ่อนโยนต่อนารูโตะและซาสึเกะต่อไปได้ โดยมุ่งเป้าไปที่จุดที่สำคัญกว่าแทนที่จะเฉือนผิวหนังของพวกเขา แม้ว่านารูโตะจะใช้ความรุนแรงอย่างเต็มที่ก็ตาม แต่ก็ปฏิเสธที่จะยอมรับความพ่ายแพ้อย่างเห็นได้ชัด แต่จักระก็เหลือน้อยเต็มที นารูโตะจบลงด้วยการเป็นลม ซาสึเกะต่อสู้กับฮาคุปกป้องร่างไร้สติของนารูโตะโดยการเปิดใช้งานเนตรวงแหวนทำให้ซาสึเกะสามารถติดตามการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วอย่างเหลือเชื่อของฮาคุได้ ด้วยความประหลาดใจที่ซาสึเกะยังมีเกณฑ์ไกที่ปลุกตัวเองในการต่อสู้ ฮาคุตระหนักว่าเขาจะเสียเปรียบในการต่อสู้ที่ยืดเยื้อ เนื่องจากการโจมตีใดๆจะถูกเบี่ยงเบนความสนใจไป แต่เขากลับมุ่งเป้าไปที่นารูโตะที่เปราะบาง โดยการระดมยิงเซนบงทำให้ซาสึเกะเคลื่อนไหวโดยสัญชาตญาณเพื่อปกป้องเพื่อนร่วมทีมของเขา ทางด้านคาคาชิได้โจมตีกันดาบของซาบุสะในวินาทีสุดท้ายเพื่อช่วยซากุระและทาสึนะ ซาบุสะหัวเราะและพูดต่อไปว่าเกือบเสียผู้สร้างสะพานไปเพราะคาคาชิกังวลเกี่ยวกับลูกศิษย์ที่อยู่ข้างหน้ามากเกินไป นารูโตะตื่นขึ้นมาและเห็นซาสึเกะยืนอยู่ตรงหน้าเขาถูกแทงจนแทบเอาชีวิตไม่รอด นารูโตะจับเขาด้วยความตกใจในขณะที่เขาล้มลงและนิ่งสนิท เมื่อเชื่อว่าเพื่อนของเขาเสียชีวิตไปแล้ว นารูโตะก็โกรธจัดจักระของจิ้งจอกเก้าหางก็ตื่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว คาคาชิและซาบุสะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงทำให้คาคาชิสงสัยว่าผนึกแตกแล้วหรือ ฮาคุจ้องมองด้วยความไม่เชื่อ เมื่อพลังของจิ้งจอกรักษาบาดแผลของนารูโตะและเปลี่ยนร่างไป แล้วตอนนี้ก็จบลง